สวัสดีครับมาพบกับของต้องมี ARTY D.I.Y กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ และตอนนี้ผมอยู่กับเจ้า OSUKA ครับ สว่านไร้สาย สาม ระบบ OCHD แปดศูนย์สอง N ซึ่งเป็นตัวเปล่าครับผม ตัวนี้นะฮะเป็นสว่านไร้สาย สาม ระบบที่มีระบบกระแทกนะฮะเจาะขันนะครับ ได้ทุกงานเลยทีเดียว นับว่าตัวนี้เป็นตัว rare item ของทาง OSUKA เขาอีกหนึ่งตัวนะครับ ด้านในจะเป็นยังไงนั้นเรามาเปิดดูกันเลยครับเพื่อนๆ เฟิบ คู่มือการใช้งานนั่นเองครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เพื่อสแกนดูวิธีการใช้งานของ OSUKA OCHD แปดศูนย์สอง ตัวนี้ได้นะครับ เช่นเคยครับ เพื่อนๆที่ซื้อแบรนด์ OSUKA นะฮะ อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้เพื่อลงทะเบียนรับประกันด้วยนะครับ รับประกันนานสูงสุดถึง หก เดือนเลยนะ คุ้มค่ามากๆและอุปกรณ์ในกล่องตัวถัดมาที่เขาให้มาก็คือ belt clip ตัวนี้นะฮะทำงานในที่สูงได้อย่างสะดวกสบายเลยครับ ขนาดเป็นตัวเปล่านะฮะ แต่ทาง OSUKA ก็ ใส่กล่องมาให้อย่างดีนะครับ ถึงจะเป็นกล่องกระดาษฟูกนะครับ แต่ด้านในก็ยังมีตัวโฟมตัวนี้ที่ผ่าเป็นรูปเครื่องมือ เอาไว้ใส่เครื่องมือเวลาเราจัดเก็บได้อย่างนี้ก็สวยงามครับเพื่อนๆ และนี่คือสว่านสามระบบ OCHD แปดศูนย์สอง N ซึ่งเป็นตัวเปล่าครับ เช่นเคยครับ OSUKA ของเขาไม่ต้องพูดเยอะนะฮะ งานประกอบเขาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ ตัวเครื่องนะฮะทั้งหมด overall จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีนะครับ ตัวกระด้ามจับตรงนี้จะเป็นกลิปยางนะฮะ จับถนัดมือตัวนี้ปั๊มลึกคำว่า Brushless Motor นั่นเองนะครับ สวยงามนะครับ และด้านบนตรงนี้สีเทานะครับ จะเป็นยางนะครับ เพื่อป้องกันการกระแทกเวลาเราทำเครื่องมือตกพื้นนั่นเองนะฮะ ส่วนตัวนี้โลโก้ของเขาปั๊มนูนขึ้นมาเป็น OSUKA สีดำตัดเหลือง สวยงามครับ และด้านหลังตรงนี้นะฮะเป็นแม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยปึ๊บติดนะครับ แม่เหล็กอาจจะไม่ได้มีแรงดูดสูงมากนะครับ แต่ว่าก็สามารถดูดน็อตดูดสกรูหรือว่าหัวไขควงได้ติดได้นะครับทำให้เพื่อนๆทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นนั่นเอง ตัวนี้ใช้มอเตอร์ brushless นะครับ รอบต่ำสุดอยู่ที่เกียร์ low ของเขาก็จะอยู่ที่ ศูนย์ถึงสี่ร้อยห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม นะครับ ส่วนรอบสูงสุดหรือเกียร์ high หรือเบอร์สองนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม ต่อนาทีนะครับเพื่อนๆ แรงบิดตัวนี้จะอยู่ที่ หกสิบห้า นิวตันเมตรนะฮะ หัวจับจะจับดอกได้สูงสุด สิบ มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ด้านล่างตัวนี้เขาก็ให้สายคล้องมือมาด้วยนะ ดีมากๆเลยนะครับ ในส่วนงานประกอบผมโอเคนะกับ OSUKA เขาทุกตัวงานประกอบเขาพรีเมียมอยู่แล้วนะครับ ด้านฐานเครื่องตัวนี้นะฮะเขาก็จะแถมเป็นหัวดอกไขควงสองหัวตัวนี้นะครับ ก็คือปากแบนและก็สี่แฉกที่เป็น พี เอช ทู นะครับเพื่อนๆตัวนี้นะฮะ สามารถเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะเขาทำออกแบบมาไว้แล้วนะฮะ สะดวกการใช้งานมากๆ เรามาดูส่วนในเรื่องของโหมดด้านบนตัวนี้นะฮะ ก็จะมีการปรับได้สองเกียร์นะครับ ก็คือเกียร์หนึ่งหรือเกียร์ low เกียร์สองหรือเกียร์ high นะครับ นี่ เฮ้ยปรับง่ายนะตัวเนี้ยเอาจริงแล้วอ่ะมันไม่ฝืดเลยครับเพื่อนๆอันนี้เป็นเกียร์สองอันนี้เป็นเกียร์หนึ่งเฮ้ยไม่แข็งปรับง่ายอันนี้ดีดีอันนี้ผมชอบเลย แล้วก็ส่วนในเรื่องของหัวปรับโหมดตัวนี้นะฮะก็จะเป็นโหมดขันโหมดเจาะโหมดกระแทกนะครับเดี๋ยวผมลองบิดดูนะว่าจะง่ายไหม โอเคนะ ง่ายอยู่ครับ เป็น click lock แบบลูกปืนนะครับง่ายๆดี ก็ไม่ฝืดนะครับใช้ดีโอเคแล้วโหมดคลัชนะครับตัวนี้จะให้มาถึงยี่สิบระดับเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับว่าโหมดคลัชของเขาเนี่ยจะละเอียดแค่ไหนนะครับเพื่อนๆส่วนหัวจับตรงนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับเป็นหัวจับแบบ keyless นะฮะยี่ห้อ Peacock นะครับเพื่อนๆนะฮะถือว่าให้หัวจับแบรนด์เนมมาชนิดนี้ถือว่าดีเลยนะฮะส่วนตัวนี้หัวจับเป็น click lock นะครับเพื่อนๆลองฟังเสียงดู อ่าลองดูนะครับมันจะเป็น click lock เพื่อนๆลองฟังเสียงดู เห็นไหมครับเฮ้ย click lock อันนี้แน่นนะตัวนี้น้ำหนักไม่หนักมากนะครับผมจับแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักเลยอ่ะมันสบายๆมากๆเลยนะครับตัวเปล่าครับเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดูนะน้ำหนักตัวเปล่าของ OCHD แปดศูนย์สอง ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณแปดร้อยแปดสิบเก้ากรัมนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะรวมแบตเตอรี่สองแอมป์อาวเข้าไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด กรัมก็เกือบเกือบโลสามนะฮะเพื่อนๆครับเมื่อรวมแบตเตอรี่สี่แอมป์อาวเข้าไปจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม กรัมหรือประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนิดๆนะฮะเพื่อนๆอันนี้ผมจะทดสอบกับแบตเตอรี่สองแอมป์อาวนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองไล่รอบความเร็วดูนะครับว่าได้ประมาณกี่ความเร็วนะฮะ ผมจะไล่ได้ประมาณหกระดับนะฮะ ประมาณนี้ที่ว่าเห็นเห็นเลยนะครับก็คือประมาณหกระดับก็ถือว่าโอเคนะครับระดับก็มี step ให้สามารถกดไกลเลือกความเร็วได้นะฮะครับเสริมในเรื่องของไฟส่องสว่างตัวนี้นะฮะจะอยู่ที่ด้านล่างเครื่องตรงนี้นะฮะจะไม่ได้อยู่ที่ด้านบนตรงใต้เครื่องตรงนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับมันเป็นไฟส่องสว่างแบบไร้เงานะเพื่อนๆแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนเขาก็ไม่ชอบตรงนี้แต่ยังไงก็ขอให้มีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับ ครับส่วนเรื่องประสิทธิภาพตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราลองไป test ทดสอบกันดูนะครับว่าประสิทธิภาพของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับกับเจ้า OSUKA OCHD แปดศูนย์สอง ตัวนี้ครับสว่านสามระบบมีโหมดกระแทกนั่นเองครับไป ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะฮะตัวนี้นะครับเป็นสกรูแปรไม้นะฮะยาวหกนิ้วเลยนะฮะเวอร์เนียผมสุดหกนิ้วเลยนะครับ diameter จะอยู่ที่ห้ามิลนะครับตัวนี้ เป็นไม้สแกนานะครับอายุการตัดประมาณสามอาทิตย์นะครับ โดยผมจะทดสอบระบบคลัชก่อนนะครับคลัชผมจะเริ่มที่เบอร์หนึ่งเบอร์ห้าเบอร์สิบเบอร์สิบห้าและเบอร์สูงสุดนะครับ ผมจะไล่ตาม step ประมาณนี้นะฮะเบอร์หนึ่งครับ ลองกันดูนะฮะไปครับ ตัดเลยนะฮะไม่ลงนะครับคลัชเบอร์หนึ่งเบอร์ห้าครับ นี่นะครับเบอร์ห้าลองดูครับ ตัดแล้วนะครับ เฮ้ย ละเอียดนะ ละเอียดมากๆ เซนซิทีฟดีผมชอบ เบอร์สิบครับ ตัดแล้วครับ เบอร์สิบนะฮะ มาลองที่เบอร์สิบห้าต่อครับ ตัดแล้วครับ เบอร์สิบห้าก็ลงยังไม่สุดเกลียวนะฮะ ต่อมาผมจะลองสูงสุดที่เบอร์ยี่สิบนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีสูงสุดยี่สิบระดับนะครับ เดี๋ยวลองปรับเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ สุดพอดีนะฮะ เบอร์ยี่สิบนะครับ คลัชเบอร์ยี่สิบ สกรูจมพอดี เดี๋ยวผมให้ดูนี่นะครับ ก็จะลงไปจมประมาณนี้พอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสกรูยาวหกนิ้ว คลัชเบอร์ยี่สิบ ลงจมได้พอดีนี่ก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองเจาะไม้ใบพายกันดูนะครับ โดยการใช้ดอกใบพายเบอร์ยี่สิบห้ามิลเหมือนเดิมนะครับ เป็นดอกเก่าไม่ใช่ดอกใหม่นะ ผ่านการเจาะมาแล้วหลายรูนะครับ เดี๋ยวมาลองเจาะไม้ใบพายกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มที่เบอร์สองก่อนนะครับ เป็นดอกใบพายยี่สิบห้ามิลนะครับ หกสิบห้า นิวตันเมตร แต่ว่าใช้เกียร์สองนะครับ เจาะใบพายยี่สิบห้ามิลทะลุนะฮะ ไม่ตัดนะครับ แรงบิดดีมาก เดี๋ยวผมจะลองอีกสักรูนะ เพื่อความมั่นใจนะ ผมจะลองตรงนี้เลยนะครับ เฮ้ย ใช่เหรอ เบอร์สองลงได้ขนาดนี้เลยเหรอ กดหยุดกดหยุดนี่เพราะผมกลัวทะลุไปโดนกระเพื่องบ้านผมแตกนะครับ โอ้โห สบายสบายครับ ดอกใบพาย ยี่สิบห้า มิลที่เกียร์สองหรือเกียร์ไฮนะครับ ไม่ตัดลงได้เรื่อยๆเลยนะฮะ นี่ครับ สองรูนี้ที่เราเจาะนะ ไม้พาเลท ไม้สนนอกนะครับ ตัวนี้ สี่สิบห้า มิลนะ ลงเบอร์สองได้เรื่อยๆมาลองเจาะเหล็กดูสักหน่อยนะฮะ ดอก หกจุดห้า มิลนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ที่เบอร์สองนะครับ โหมดเจาะเหมือนเดิมนะฮะ โอ้ ทะลุแล้วง่ายเกิน ตัวนี้เป็นเหล็กกล่องหนา หนึ่งจุดห้า นะครับเพื่อนๆ มันง่ายไปอ่ะ ลงง่ายๆสบายๆเพราะว่า เหล็กกล่องมันง่ายอยู่แล้วครับตัวนี้นะฮะที่ผมได้ลองนะครับ OCHD แปดศูนย์สอง ของ OSUKA นะครับผมสังเกตดูว่ารอบมอเตอร์เขาไม่ค่อยตกนะครับถ้าเป็นแบรนด์อื่นที่ผมเคยลองจับเนี่ยถ้าเจอ load หนักๆหรือว่าเจอ friction ที่มันฝืดๆมากๆนะครับเพื่อนๆรอบมันจะเริ่มตกบ้างนะฮะต่อให้แรงบิดสูงกว่านะครับแต่ถ้ารอบมอเตอร์เริ่มตกนะฮะก็ทำให้ชิ้นงานเราเนี่ยอย่างการคว้านไม้ดอกใบพายเนี่ยมันก็ทำให้มันลงไม่ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องไปปรับเป็นเกียร์หนึ่งเมื่อปรับเป็นเกียร์หนึ่งใช้แรงบิดสูงสุดมันก็จะเสี่ยงต่อข้อมือเราเพราะว่าต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าพวกนี้มันไม่มี ระบบ kickback control อยู่แล้วนะครับเวลามันถ้าเราเกร็งไม่ดีมันปึ๊ดไปอย่างเงี้ยมันเสี่ยงข้อมือเราพลิกหรือหักได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยเพราะฉะนั้นการเจาะไม้ใบพายที่เกียร์สองที่ไม่ได้ใช้แรงบิดเครื่องสูงๆแต่ว่ารอบมอเตอร์ไม่ตกเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีกว่านะอันเนี้ยก็ถือว่า OSUKA ใส่ใจมาให้อีกแล้วนะครับอันนี้เยี่ยมยอดมากๆครับ ครับในการเจาะปูนผมก็จะใช้ดอก pumpkin ตัวสิบมิลเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้จับดอกได้สูงสุดสิบมิลอิฐมอญแดงครับ ทะลุเรียบร้อยนะครับ นี่ทะลุมารูนี้เลยนะเฮ้ยลงง่ายว่ะ ลงง่ายมากครับเพื่อนๆส่วนปูนตัวนี้นะฮะมันจะเป็นปูนแข็งๆเลยนะครับที่หล่อมาแล้วก็มีอิฐด้านในไม่รู้จะลงไหวไหมครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ดูแล้วกันนะลองโหดๆเลยนะครับเพราะจริงๆตัวเนี้ย ผมจะ test กับโรตารี่เป็นหลักนะครับประเด็นที่ test มาตั้งแต่ต้นนะครับผมใช้แค่แบตเตอรี่สองแอมป์ของทาง OSUKA เขาเองนะครับแต่ตอนนี้แบตก็น่าจะลดไปประมาณหนึ่งขีดนะครับเดี๋ยวผมลองกดให้เพื่อนๆดูนะ ครับลดไปหนึ่งขีดนะแบตสองแอมป์นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมา test load หนักๆตรงนี้กันเลยนะครับ ปูนแข็งๆเลยนะลองดูฮะ ได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับ หยุดครับตัด แบตหมดนะครับแสดงว่า indicator ตัวนี้ก็ยังไม่ตรงเท่าที่ควรนะครับโอเคไม่เป็นไรอันนี้ฝากไว้นะครับครับผมก็มาด้วยแบตก้อนใหม่แล้วนะครับเป็นแบตเตอรี่ สี่แอมป์ของทาง OSUKA เขานะครับตัวนี้ ปึ๊บ ผมว่าตะกี้ที่รอบมันเริ่มแผ่วๆด้วยแสดงว่าแบตมันใกล้หมดด้วยนะครับ ผมชาร์จเต็มมาแล้วนะฮะแต่ว่าก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็ตั้งแต่ที่ test ต้นคลิปมาทั้งหมดนั่นก็คือการใช้งานของแบตรุ่นนั้นจริงๆเลยนะครับทีนี้เรามาใช้เป็น สี่แอมป์แล้วครับเพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆไปใช้งานหน้างานจริงผมอยากแนะนำเป็น สี่แอมป์มากกว่านะไปครับ เฮ้ยรอบจัดขึ้นมาเลยแสดงว่าตะกี้แบตใกล้หมดจริงๆด้วย น่าจะเจอหินฮะ ดอกรูดด้วยนะแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็มีบ้างนะครับ เจอที่มัน นั่นๆก็อาจจะมีรูดได้บางครั้ง ลองใหม่ครับ โอเค น่าจะลงได้แค่นี้ครับ ก็เกือบสุดดอกที่เป็น สิบ มิลนะฮะตัวนี้ ลงเท่าที่นิ้วชี้ผมชี้เอาไว้เลยนะครับ ลงไปประมาณนะครับ หกสิบห้ามิลลิเมตรนะฮะตรงนี้ความลึกนะครับ ปูน เป็นปูนแข็งนะฮะ แล้วก็มีอิฐข้างในทั้งนั้นเลยที่เราเจาะลงไปเนี่ยมันเหมือนเจาะลงไปแต่หินด้วยนะครับ แรงบิดสู้ได้นะครับ รอบสู้ได้ แต่แรงกระแทกมันไม่เพียงพอที่จะกระแทกให้หินตรงนั้น เพื่อจะเจาะดอกเข้าไปนะครับ มันก็เลยทำให้ลงได้แค่นี้นะ แต่บอกก่อนนะครับ อันนี้มันคือการทดสอบที่เกินตัวนะครับ เกินตัวของสว่านตัวนี้ หลังจากที่เราเจาะอย่างนี้ไปก็มอเตอร์อุ่นๆเลยนะครับ เพราะโดยรวมสว่านที่จับดอกได้สูงสุด สิบมิลลิเมตรและระดับแรงบิดนิวตันประมาณ หกสิบห้าถึงแปดสิบ อย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ไปเหมาะกับงานโหดๆอยู่แล้วนะฮะ เพราะมันคือสว่านพกพานั่นเองนะครับเพื่อนๆ ยิงเมทัลชีตยิงงานหลังคาสบายครับเพื่อนๆตัวนี้ ที่ผมเจอก็คือแบต สองแอมป์อาร์ อาจจะเจาะได้ไม่เยอะรูเท่าไหร่นะครับ หมดเร็วไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ดอกพีคอกมีดอกคลายหนึ่งครั้ง แต่ว่าระหว่างการเจาะปูนมาทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้ไปขยับหรือว่าไปเช็คบิดมันเลยนะครับ มันอาจจะเป็นที่ human error ก็ได้นะฮะ ก็คือผมควรจะเช็คดอกมันด้วยก็คือเราอาจจะต้องเช็คดูบิดดูนะครับ ว่ามันแน่นหรือเปล่า ตัวนี้อาจจะไม่ใช่ error ที่หัว Peacock อาจจะ error ที่ผมเองนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ กับเจ้าสว่าน สาม ระบบไร้สาย OSUKA OCHD แปดศูนย์สอง ตัวนี้นะฮะ งานประกอบนะฮะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เกินราคาไปมากนะครับ เรื่องของหัวจับโลหะตรงนี้นะฮะ ให้มาเป็นของแบรนด์ Peacock นะครับ ซึ่งแบรนด์นี้ก็เป็นที่รู้ๆกันไว้ใจได้อยู่แล้วนะฮะ คลัชละเอียดนะครับ สามารถไขสกรูตัวเล็กๆ งานละเอียดได้นะครับ สกรูตัวเล็กตัวใหญ่ก็สามารถไขได้ดีครับ เวลาเราเจาะไม้ เจาะไม้ใบพายหนาๆอย่างนี้นะฮะ แรงมอเตอร์ก็ไม่ตกเลยนะครับ เท่าที่ได้ลองนะฮะ เพราะว่ามอเตอร์ของเขาเนี่ยรอบค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของการเจาะปูนนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะฮะ ที่ผมเซอร์ไพรส์เป็นพิเศษเลยก็คืออิฐแดงนะครับ อิฐมอญพวกนี้นะฮะ สามารถเจาะแล้วทำความเร็วได้ดี มอเตอร์ไม่ได้ทำงานหนักจนเกินไป และรอบก็ไม่ได้ตกด้วยนะครับ compact กระทัดรัดนะครับ ใช้งานง่ายๆ เจาะอิฐฝังพุกนะครับ เจาะเหล็กเจาะไม้ งานเมทัลชีตงานสกรูเนี่ยมันเอาอยู่มันเอาไหวอย่างแน่นอนนะครับ ผมว่ามันเหมาะสมเหมาะควรที่จะมีติดบ้านไว้อีกตัวหนึ่งอย่างแน่นอนครับสำหรับเจ้า OSUKA OCHD แปดศูนย์สอง ตัวนี้นะครับสำหรับเรื่องราคาตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวเปล่าในชุดอย่างที่ผมซื้อมาไม่รวมแบตเตอรี่นะฮะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับเพื่อนๆ ถือว่าเป็นราคาที่ดีนะฮะสำหรับแบรนด์ที่มีคุณภาพอยู่แล้วสำหรับ OSUKA OCHD แปดศูนย์สอง นะครับ และเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจสินค้าของแบรนด์ OSUKA ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปในส่วนของรายละเอียดคลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดและกดสั่งซื้อได้นะครับ แล้วเหมือนเดิมครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะมีอะไรดีๆมานำเสนอนะครับ เพื่อนๆกดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมและ OSUKA OCHD แปดศูนย์สอง สว่านกระแทกไร้สายสามระบบตัวนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ